พี่น้องมาแต่ไสมาแต่ไสมาแต่ไสอีกพ่อใหญ่คำผาน
หือ
ข่าวมาแต่ไสอีกล่าสุดนางเอกสุสายใยออกมาเคลื่อนไหวพ่อใหญ่ผาน
เออ
ข่าวมาแต่ไสอีกเนาะเพิ่นว่าสุสายใยอ๋อมแอมสิออกจากวงคือบ่ทันเว้าหยังอยู่ว่าซั่นเอ้า
โอ
เรื่องราวมันเป็นจังใดมาจังใดเดี๋ยวจังมาเว้ากันพ่อใหญ่ผานแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
้ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กระเป๋าคำผันคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอีหลี
มันเป็นอาการจังใดมันคือทรงโตบ่อยู่แต่พยามันคือหมุนไปหมุนมาแต่มันเป็นแนวใด
อันผู้อันนั้นบ่อยากลงบัดไปว่าเพิ่นลง
เออ เออ
บัด อันผู้อยากให้ลงบัดบ่ลง
เอาแนวใดจังหวะจังซั่น
ข่อยเนี่ย
จังใด
ข่อยอยากให้ลงคือหยังก็บ่ลง
ลงจากไสล่ะ
ลงจากข่อยนี่ละ
เอาแนวใดคือว่าซั่น
เบาหวานไหม
เบาหวาน <laughs> มีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอาแม่นบ่
น้ำตาลบ่ลงก็เกี่ยวเลยมีแต่ขึ้นอยู่นี่
อ้าวข่าวมาแต่ไสอีกล่าสุดสุสายใยออกมาเคลื่อนไหวอยู่กับอ๋อมแอมละไมแสงทองพี่น้อง
อืม
ข่าวมาแต่ไสอีกน้อเพิ่นว่าสุสายใยอ๋อมแอมสิออกจากวงคือบ่ทันเว้าหยังอยู่ว่าซั่น
ครับ
โพสต์เดียวของสุสายใยแต่ว่าข่อยเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วให้คำพาน
เป็นจังได
ข่อยก็โอ๊ยที่สิหัวบ่ได้สรรหามาคอมเมนต์อีหลีเด้ผู้คอมเมนต์นี่ก็ได้คิดคำเว้าได้จังใดซั่นเด้พ่อใหญ่ผาน
ว่าจังไดล่ะหน่อย
ขออนุญาตบาดคำขออนุญาตอ่านจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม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 
น่าเอาหนังยางดีดปากเนาะเพิ่นว่าเอาเวลาไปลบอยสิมีประโยชน์ไปยากกว่ามาหาเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่อือฮึ
อือฮึ
อือฮึอันนี้คอมเมนต์เดียวเด้พ่อใหญ่ผาน
อืม
บางคนก็บอก <laughs> สิว่าจังใดล่ะพ่อใหญ่ผาน ปากหมอสลอเสือกเรื่องคนอื่นไปเรื่อยเงืดหลายเนาะปากคนอือฮึ
ปากหมอเลยบ่
ปากหมอแนวใดพ่อใหญ่ผาน
อุ้ยอย่าให้เว้าเถอะ
จังใด
ปากหมอนั่นน่ะ
เออแนวใดปากหมอ
อืม เออปากหมอกับปากหมอนั่นน่ะ
ปากหมอกับปากหมอโลดแม่นบ่
เออ
อ้าวล่าสุดเกิดอะไรขึ้นข่าวมายังไงไปจังใดมาจังใดคือได้มาคิดว่าเพิ่นสิออกจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ฤดูกาลนี้นางเอกสุสายใยกับนางเอกออมแอมละไมแสงทองยืนยันบ่ได้ไปไสพญาผานยังอยู่กับองค์กรยังอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมสิออกจังใดโปสเตอร์ของเพิ่นพญาผาน
อืม อืม
รูปนางเอกสุสายใยกับนางเอกออมแอม ใหญ่ซ้ำอีหยัง
โอ้ยมื้อก่อนมื้อหนึงน่ะก็ไปลำอยู่
เจินเพิ่นอยู่ กับไปล่ำอยู่มือก้อนมือนึงอย่างหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านนี่มานี่เพิ่นไปรับรางวัลอยู่
เออ เออ
แม่นบ่อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามแม่นบ่ล่ะ
หุยรางวัลหยังล่ะน้อย
รางวัลมรดกล้านช้างและผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง
อืม
บ่เฉพาะนางเอกออมแอมละไมแสงทองเท่านั้นพระเอกออฟสุรพลพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็เข้ารับรางวัลนี้ด้วยเช่นกันพะยผาน
อืม ครับ
อ้าวบาดที่นี่เป็นจังใดมาจังใดข่อยก็เลยสันนิษฐานแม่นผู้ใดเอามาแต่ไสข่อยก็เลยว่าเพิ่นอาจสิไปเห็นคลิปเก่าบ่จังสิแม่พยาน
เออ
คลิปตอนที่นางเอกสุสายใยกับนางเอกออมแอมเพิ่นไปทัวร์คอนเสิร์ตก่อนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเปิดฤดูกาลหรือเปล่าจังสิแม่บาดที่นี่ไปเบิ่งคลิปอาจสิเห็นคลิปเลื่อนไปเห็นเพิ่นแสดงอยู่ต่างประเทศอ้าวเพิ่นบ่ได้ไปกับวงแล้วบอกเพิ่นออกจากวงแล้วบอกแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งว่าวันที่ที่เพิ่นลงคลิปนั้นวันที่เท่าไหร่จังสิแม่
อืม อืม
ก็เลยเว้ากันไปบัดนี้ปากต่อปากปากต่อปากสติล่ะบาดที่นี่เพิ่นพานเพิ่นว่าปากคนยาวกว่าปากกาแม่นบ่
อืม อืม
บาดที่นี่ยาวต่อยาวยาวต่อยาวก็เลย บางคนแค่คิดตอนแรกคิดอยู่บัดนี้คิดไปคิดมาคือจังว่าแม่นเรื่องจริงเด้บัดที่นี่จากความคิดคิดว่าเป็นเรื่องจริงเด้บัดที่นี่แม่นบ่ล่ะ อ้าวยืนยันพี่น้องบ่ทันได้ไปไสมาไสฤดูกาลนี้ก็ยังอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิม
แล้วอันผู้ใดไปว่าเพิ่นลงซั่นเด้
เอากับบ่รู้ล่ะ
แม่นข่าวทางใดอีกซั่น
เอากับบ่รู้อาจจะเป็นคอมเมนต์หรือเปล่าอันนี้เฮาก็บ่มั่นใจคือกันแม่นบ่ล่ะแต่ว่าสิมาจากไสก็ตามนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ออกมาเคลื่อนไหวแทนนางเอกสุสายใยก็แล้วกันกับนางเอกออมแอมว่าเพิ่นบ่ได้ไปไส
เออ เออ โอ้ยข่อยฮู้แล้วล่ะคัน
โหอีหยัง
ข่อยคิดว่า
ว่าคิดว่า
สิแม่นเลื่อนไปเห็นข่าวเก่าตั้งแต่อันจี้บ่อันที่ตอนอันช่วงหนึ่งที่นางเอกสุสายใยเพิ่นมีกระแส อันที่ อันปาโมดจนได้ออกมาตอบนั่นแหม
โอ้ยอันนั้นมันตั้งแต่ปีร่างกลางเก่าแล้วพะยาผาน
เออเอาบางคนเขาบ่ได้นี่ดิ
เออ
บ่ได้เบิ่งมือเบิ่งเว้นเด้
เออ
เออ
โอ้เนาะ
เอาอีหลีข่อยคิดว่า
แนวใด
เพราะว่ามันมีข่าวที่ว่านางเอก สุสายใยสิลงแท้บ่อันที่ว่าเขาไป กราบคุณแม่นกน้อยนั่นน่ะข่อยจำได้อยู่ตั้งแต่ปีกายนี่
โอ้ยอันนั้น เออผ่านมาเป็นปีแล้ว
เออปีกาย สงสัยสิไปเลื่อนเห็นเออเลื่อนเห็นก็เลย อันเบิ่งซ้ำบ่บุวันทีนั่นน่ะ
เออ บ่ได้เบิ่งวันที
เออ
ตั้งแต่ปีใดก็บ่เบิ่งติ
เออ
อ้าวสิจังใดก็ตามนะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่คิดไปหรือว่าจังใดก็ตามดอกให้ผ่านเพราะว่าอีหยังปากต่อปากปากต่อปากจังซี่บางครั้ง
อืม
คอมเมนต์หรือว่าอีหยังจังซี่คนเขาไปอ่านคนบ่รู้จริงจังซี่แม่พะผาน
อืม
กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลก็มี
อืม
พ่อตั้งแต่ได้ยินว่าผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นสิลงจากวงจังซี่โอ้ยพากันเข้าไปว่าให้เพิ่นหลายนั่นพี่น้องข่อยก็เหลือตนเพิ่น
อืม คนผู้เดียวนี่ไปไกลเด้
แนวใด
เออ ไปเห็น ข่อยเห็นมาแล้วครับตาขาวคักๆนี่ล่ะล่องมือว่านนี่เออสมมุติว่าวันที่
เออ เออ อืม อืม
29เนาะ
เออ
ได้ปีไก่นี่จังซี่แหมเออ
อืม
มือว่านนี่เขาล่องไป29 เออนางเอกชูสายใยล่องแท้ล่องแท้เออบอสโจยังได้ถามป๋าหมดอยู่
อืม อืม เออ
เออเป็นจังไดอยู่ยาวอยู่ยาวขึ้นมาข่อยเห็นอีหลีเออ
<laughs> แม่นบ่
บัดที่นี่ผู้นั้นไปต่อบัดที่นี่
เออ
โอ้ยลงอีหลีนางเอกสูสายใยลงคักลงแน่เออกูเห็นกับตาเห็นกับตาอีกแล้วเนี่ยแต่ว่าฟังเขามาเห็นกับตาเออ
อืม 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 เออเห็นกับตาเห็นกับตา ฟังเขามาแต่ว่าเห็นกับตาเจ้าของ
เออบัดนี้ปาหมดว่าอัน
<laughs> แนวใด เออ
เงาเงาว่าเด้เออ
เออเอออืม
คือลงเงาเงาพะนะ <laughs> ไปต่อกันไปบัดนี้เว้ากันไปบัดนี้เป็นตับเป็นตอนไป
เอาจับกอไก่มาใส่ฮ้อนโหกจังสิแม่นบ่
เออ เอาถือว่าข่าวเรื่องนี้ที่นางเอกสูสายใยแล้วก็นางเอกออมแอมละไม่เสียงทองนี่สิลงนี่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เออข่อยกล้าการันตีว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ลงละไปสิลงจังไดมื้อวานมื้อก่อนเพิ่นไปล่ำจนๆอยู่
โอ้ยว่างหันนี่เพิ่นไปรับรางวัลอยู่นี่พะยะผาน
ระดับนางเอกบ่แม่นว่าสิลงแล้วก็สิลงง่ายลงได้ปานนั้นเด้
ก็บ่แล้ว
เออทั้งสองคนพุ่นเนาะ
เออ
ข่าวใหญ่เด้ผู้
อืม
อันบริหารต้องออกมาเคลื่อนไหว ออกมาชี้แจงแถลงไขพุ้นเด้ อันเว้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้านี่มันผลกระทบมันหลายเด้
ซุ่มห้าซุ่มหกบ่แม่นอีหยัง บางคนบ่ฮู้จริงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเขาว่า เห็นเขาว่า บาดที่นี่ พอตั้งแต่เห็นข่าว เข้าไปคอมเมนต์ในช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นจังซี่แหม บ่เบิ่งแล้ว บ่ติดตามแล้ว สิไปไสก็ไป ไปเว้าไปพุ้นเด้พ่อใหญ่ผาน
เอาฟัง
อันเพิ่นบ่ทันได้ติงคิง เพิ่นบ่ทันได้เว้าได้ว่าอีหยังอยู่จังซี่แหม คิดไปเองเออไปเองจังซี่แหม
น้อย
ฮะ
อันแต่อันปีก่อนนี่เห็นบ่ กูถืกเลข 50 บาท คนซาว่ากูถืกรางวัลที่ 1 อะเนาะ
จังซั่นแล้ว
มาขออันเงินอยู่วื่นวื่นอยู่
อ๋อ คันซั่นเพิ่นสิว่าบ่ ปากคนยาวกว่าปากกาติพ่อใหญ่ผาน
ผู้ใดว่าซั่นดอก ไผว่าซั่นดอก ผู้นั้นว่า ผู้นี้ว่า
เขาว่า เขาว่า
เอาไปเอามา จนได้เห็นตอนเห็นโตพุ้นน่ะ เห็นซื้อกับมือพุ้นน่ะ ยังว่าไปอีกอยู่ ลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อจักเทื่อก็ได้ บัดที่นี่น่ะมันเป็นจังซี่ดอก
เป็นจังใด
สมมุติว่า ทุกครั้งที่ศิลปินลง ก็สิมีเอฟซีที่รักองค์กรน่ะแหม ไปว่าให้ศิลปินเด้ ลงไปนี่ถือว่าหักหลังวงเลยวันเถาะ โอ้ย ไปไสก็ไปโลด ก็บ่ได้หัวซาดอก บ่งึด บ่ฮักองค์กร
บางคนบ่แม่นเอฟซีขององค์กรพ่อใหญ่ผาน แต่ว่าเป็นมือที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ป่วนเข้ามาว่าซั่นเถาะ สบโอกาสคือว่ากูได้ช่องแล้วจังซี่เข้ามาเลยปั่นป่วน บาดที่นี่ยุ่งเหยิงไปหมดเลยบาดที่นี่ แม่นบ่ล่ะ อ้าว สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เคลียร์สำหรับนางเอกสุสายใย แล้วก็นางเอกอ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง ก็บ่ทันได้ไปไสมาไส ยังอยู่กับสาวน้อยนี่ล่ะพ่อใหญ่ผาน ปักหลักอยู่นี่นำกันนี่ล่ะ ตลอดฤดูกาลนี่ล่ะ เอา บ่แม่นเพิ่นต่อสัญญาอีกบ่ แม่นบ่
ต่อแล้ว
ข้อยรู้สึกว่าก่อนเปิดฤดูกาลนางเอกสุสายใยเพิ่นมีการต่อสัญญาเด้พ่อใหญ่ผาน
แม่น
หรือจังใด
ข้อยก็ได้ยินว่าจั่งซั่นล่ะ
ข้อยคลับคล้ายคลับคลาอยู่เด้
แม่นๆ
อ้าว
เอาจังซั่นล่ะ คันอึดเวียกเด้อ ผู้ใดก็ได้
จังใด
มาอัดโศกซอยข่อยนี่ อย่าสะเว้าไปหลายนี่ ข่อยสิซื้อข้าวซื้อน้ำสู่กินพุ้น มา หลายโศกอย่านี่งานเยอะ
ต้องการกำลังแฮงอย่างหลายเลย
แม่น แต่ว่าคันเอามาเว้าบ่เอาเด้ มายืนเว้ามาตั๋วข่อยตื้มนี่ไปอีกนี่บ่เอา เอาจังซั่นพี่น้องชัดเจนที่สุดแล้วล่ะ คันออกจากปากข่อยนี่หมู่เจ้าเชื่อข่อยโลด
แม่นบ่
ถ้าจังได๋ข่อยออกมาขอโทษคือเขา บ่ลง บ่ลง อีหลี เบิดตลอดฤดูกาลนี่ รับประกันเลย นางเอกสุสายใยกับนางเอกอ๋อมแอ๋มไม่ลงแน่นอน ข่อยการันตี
อยู่ยาวว่าซั่นเถาะ
อยู่ยาว
อยู่ยาว อยู่ยาว เอา
หามาไล่ไปเพิ่นน่ะเพียง เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เด้ บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง
ไปไสล่ะ
ไปอัดโศก
ไปอัดโศก
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ลมพัดดีๆ อีกแล้ว